รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
สวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเรานะคะ My My Soul ค่ะ
อืม ไมโซยายา ซึ่งในวันนี้เราได้มาร่วมงานของน้องกลัฟนะครับผมเออเป็นการล่องเรือเบาๆของ
แบบเก๋ๆ
เออกับแฟนคลับนะ
เอ อ แล้วก็กับพี่ไมค์ด้วย
แล้วก็กับพี่โซคนสวยด้วยครับ
ถ้าไม่มีพี่ไมค์วันนี้งานจะไม่สนุกเลย
ชมกันเอง อืม โอ้ยจริงเหรอพี่เอออยากเอาพี่ไปเป็นพิธีกรคู่ด้วยจริง
<laughs> ได้มา
โอ้ยสามชั่วโมงคือไม่จบ
มันต้องมีสักงานหนึ่งล่าสุดแฟนคลับบอกว่าให้ฉันกับเธอต้องทำอะไรร่วมกัน
ได้เลย featuring กัน
อะไรล่ะ
ในเรื่องงานอ่ะ
ไปงั้นเราไป
ทำไงเอ้ยใจเย็นดิ <laughs> เราเข้าห้องตลอดเลยนะ
<laughs> นี่ก็จะไปนี่ก็จะไปไม่ได้ตอนนี้เรามีคำถามจะมาถามกลัฟ
อ่ะ ใช่ฮะอ่ะ
เออมันเป็นสามคำถามที่ถือไม้ทำไมมันคือไม้เหรอวะ
มันมันเป็นไมค์ที่ไม่มีไมค์แต่พูดเสียงดังเพื่อให้เข้ากล้องตรงนี้ก่อน
เออเออซึ่งวันนี้เรามีคำสามคำถามที่เราจะมาถามกลัฟ
<laughs> อ่ะ อ่ะฮะ
คือหนึ่งคือคำว่า
เสื้อกล้ามพี่มิวอื
อ่าสองคือแปดจุดหนึ่ง
ม และหมูกับผี
ตื่นเต้นหมูกะปิคือเป็นสิ่งรอคอยนะเธอเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยอยู่ตอนนี้อยากว่ากลัฟจะตอบว่าอะไร
เอ อ เอออ่ะเดี๋ยวเราตัดไปหาไอ้กลัฟเลยดีกว่าเรียกกลับมา
ตัดเองด้วยชอบชอบเอาไปเลยอ๋ออ๋อได้แล้วเดี๋ยวมันเดินมาแล้วเราปิ๊งเหรอ
ไม่ละคัดตรงนี้ละเดี๋ยวคัดได้ละ ปิงปิงเออ
เราทำแบบว่า ไอ้นี่บ้านนอกบ้านนะ production บ้านนอกไอ้ที่กระโดดอย่างเงี้ย
ไม่เอาบ้านนอกอีกงั้นโดดลงเรือไปเลยเฮ้ยใจเย็น
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยคุณมันได้เหรอ
เนี่ยมันถึงมันถึงทำอะไรด้วยกันไม่ได้ไงเห็นไหมเพราะว่ามันไปกันเรื่อยๆแล้วมันออกทะเลไปเลย
อยู่ไหนก่อนน้อง
ก็คือจมลงจมน้ำไปเลย
ตอนเนี้ย จมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไปเรียบร้อยแล้วฮะอยู่ไหนก่อนไอ้กัฟอ่ะเออ
แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
กัฟจ๋าเอาเขาคุยกับอะไรใครอยู่
เขาอันนี้อยู่เขาขายงานลูกค้าอยู่
เออเดี๋ยววีไอพี
เขาขายงานลูก
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็น
เออ
V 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 I P very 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 important person
ใช่หรอ แต่เราเรางานฟรีนะ
เอองานฟรีวะ
เรางาน เรางานฟร
มา มาเป็นพิธีกรในีวันนี้เล่นเต็มมากงานช่วยใช่
งานฟรีเหรออ๋อหรอหรอหรอ
งานลาดงานหลวง
เออ
คือตอนเนี้ background เป็นแบบ
ฮัลโหล กราฟกราฟกราฟ
เขาไม่สนใจเอางานลูกค้าลูกค้างานลูกค้าก่อน
อ๋อเออ งานลูกค้า อันไหนได้ตาให้น้องมันไปก่อนแล้วกันตอนเนี้ย
ทุกคนอย่าใจร้อนเพราะว่านี้เราไลฟ์กันอยู่ทีมงาน
เฮ้ยจริงเหรอ
เธอรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
จริงๆมันไลฟ์อยู่เธอทักทายเธอลองทักทายแฟนคลับดิเธอลองทักทายแฟนคลับ
เนี่ย ฮัลโหล
เออ
เต็มอะไรวะอะไรวะสักอย่างหนึ่งอ่ะบองชู
เออเฮ้ยแฟนคลับแฟนคลับบอกว่าพี่พี่ไมค์พูดภาษาฝรั่งเศสเป็นด้วยเหรอคะ
เอ อมาผู้ไฮ อ่าพี่พี่โง่ครับพี่ก็เลยต้องเข้ามา พี่มั่ว มันเป็นคำนี้ที่พี่ได้อ่ะบองชูบองชูใครก็ได้เปล่าเออ
ปองจูกำลังตะไลวู
แปลว่าอะไรก่อน
ไม่รู้จะฟังมาเหมือนกัน
โอเคเป็นอีกคำหนึ่งที่ได้ป่ะ
เฮ้ยแฟนคลับบอกว่าเก่งมากเลยค่ะทำไมพูดภาษาฝรั่งเศสได้ทั้งสองคนเขา
โอ้โห อืมมันเป็นความจริงใช่ป่ะ
เออ
เยี่ยม
เธอทักทายเร็วเธอทักทายแฟนคลับเร็ว
อายองอาเซโยเฮ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
พี่ไมค์หรอ ขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า
โอ้ ยตาแทบเป็นจากเขาประดิษฐ์
เฮ้ย ว่าทำไมว่ายต่ำจังทำไมว่ายต่ำจัง
ไว้ คนเท้าไปเลย
อ๋อ หล่อขึ้นหรือเปล่าหล่อขึ้นหล่อ้
โอ ย
ตัวจริงหล่อมากอยากให้ทุกคนได้มาเจอตัวจริงของของพี่ติไม
ใช่และพี่เขาน่ารักมากโดยพี่โซบอกได้เลยว่าตอนนี้โสดหรือเปล่า
โสด
อ๋อโสดนะ
แต่ว่ากำลัง กำลังจะได้เธอเป็นแฟน
โอ้ยได้กันตอนนี้นะครับผม อยู่ไหนก่อนตอนนี้ยังถ่ายรูปอยู่เลยยังไม่จบเลย
นี่ นี่ กราฟอะกลับช้ามากทุกคนทุกคนเรากลับได้หรือเปล่า
แป๊บเดียวนะครับทุกคน
คอมเมนต์เข้ามาเร็วๆทุกคนเรากลับได้หรือเปล่า
กูรู้กุ๊กกับกรูกุ๊กกับ
ทุกคนบอกว่าเรากลับไม่ได้แล้วทุกคนจะออกจากเฟรมนี้ไปแล้วทุกคนจะออกจากไลฟ์ไปแล้ว
เฮ้ย จะออกแล้วเหรออย่าเพิ่งออกได้ไหมอ่ะ
เธออ้อนวอนเธออ้อนวอนด้วยการร้องเพลงไปก่อน
อย่าเข้ามาใกล้ดิโฟกัสไม่ได้
เอา เอาโฟกัสไปได้อีกอ่ะเอาโฟกัสไม่ได้อีก
มันแสงน้อย
อ๋อแต่งน้อย
เธออ้อนวอนแฟนคลับด้วยการร้องเพลงเร็ว
เขาออกเลยนะ
เขา
เขา report เลยนะครับผม
เขาอาจจะแบบว่าเอออยากฟังอ่ะพี่ไม้ร้องเพลงอ่ะ
พี่ report นะ
อ๋อเหรอเหรอ
มันมีปุ่มแดงอยู่นะ
นี่ในระหว่างที่เรารอกลับอ่ะเราเราถามเธอดีกว่า
ครับ ว่ามา
Tharntype season สองเธอเธอยังรับบทเดิมอยู่
เฮ้ยเทคโนไง เทคโน
ทำไมดูบทน้อย
เฮ้ยอย่าเรียกว่าบทน้อยเรียกว่ากรุ้มกริ่มดีกว่ามาน้อยแต่มานะ
เออคือ ใช่ไหม
ใช่ซึ่งบอกได้เลยว่าซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เราโดนตัดแสงไปอ่ะเข้ามาหาแสง
เออ
เราบอกได้เลยว่าเมื่อวานนั้นโทรไปหาเอ่อคนตัดต่อตัดต่อบอกว่ามึงเล่นมาสิบนาทีกูตัดเหลือออกสองนาทีนะโอ้ย
อืม เออ อุ้ยเสีย self
เขาบอกว่ามึงกินซีคนอื่นมากเลย
โอ้ยทำกติมาแบบนี้ได้ไงอ่ะถ้าซีรีส์ไม่มีติมามันไม่สนุกอ่ะ
ใช่ไม่เราประเด็นคือเดี๋ยวเขาจะไปลงในเอ่อ box set
อ่า
สิบนาทีรวดๆเลยครับผมไม่ต้องห่วงอ่า
อ๋อ ยังไงก็ได้เห็น
ใช่คือสิบนาที
แต่ได้เห็นมันต้องเสียตังค์
ใช่แล้วนะช่วยอุดหนุนหน่อยผมไม่ได้ก็เออช่างมัน
อ๋อตอนนี้ชงเชงตอนนี้สิ่งที่เราได้ยินเสียง
ชงเชง
เราไม่ได้ฝันกัน เสียงคุณพี่เก็บจานมันเลยความชงเชงนิดนึงเออนะฮะ
เอาเหรอ อ๋อโอเค ทำไมพี่ทำเหมือนผมพลังงานเหลือ
เธอเหลือไหม
ไม่เหลือแล้วนะหมดแล้ว
อ่าทีหลังเรียกไปช่วยได้นะนั่งอยู่ไกลๆสามารถเรียกมา
เออผมจะส่งไม้ต่อเลยครับผม
เออเธอเราตะโกนสู้เสียงชงเชงมา
ใช่ ตอนนี้ต้องรอก่อนรอก่อน
อ่ะ ทุกคนอ่ะตอบคำถามแฟนคลับเร็ว
ฮะ
พี่ตีไม
ค้รับ
ทำไมถึงชื่อตีไม้
อ๋ออันนี้มันออกอากาศได้เหรอ
ออกอากาศได้รายการมันเป็นรายการออนไลน์อ่ะ
อ๋อรายการออนไลน์นะฮะไม่คือตอนนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่ท้องไงแม่ตั้งท้องเสร็จปั๊บไปอัลตราซาวด์โอ้โหอันไปอันมาพ่อแม่ซื้อแต่เสื้อผ้าสีชมพูเพราะว่า
เออ
คิดว่าเป็นลูกผู้หญิงไงเจอพอพอเกิดออกมาเท่านั้นแหละโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ โอ้โหโอ้อะไรอ่ะ
มันมาถึงสองโลเลยนะตรงนั้นน่ะเออ
ตื่นเต้น
ขาสองขา
ตื่นเต้นนึกว่าแบบเออจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นสองโลแบบ
นั่นแหละเขาเลยมาเอาตีดำหน้าเขาเป็นลูกคนจีนไงเจ๊เออแต่ตอนนี้ไอ้กลับอยู่ไหนก่อน
ล่าสุดเรียกนี่ว่าเจไปแล้วล่าสุดเรียกนี่ว่าเจไปแล้ว
หิว กลับ กลับไม่มากลับเดินออกไปแล้ว
กลับไม่มาเดี๋ยวรอกลับแป๊บหนึ่ง
เออกลับไปแล้ว
เธอเธอเราคุยกันไปเรื่อยๆเธอล่าสุดมีคนบอกว่า
ครับ
เขาจะชิปคู่เธอกับฉัน
จริงเหรอ
อืมเธอมันปัญญาอ่อนปะ
ยังไงนะ
เธอมันเป็นแบบไม่ได้ติบายมันไม่ได
เออ้ใช่มันไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
นี่คือพี่สาวของผม
ใช่แล นี่คือน้ำใจของเราเราไม่สามารถที่จะชิปกันได้เราล่มเรือตัวเอง
ไปไม่ได้จริงๆเออ ลมไปก่อนตู้มไปเลยครับผม
แต่เธอมีคู่ไหมเธอมีคู่ไหม
เฮ้ยต้องถามพี่ก๊อฟไทยลาบูอุ้ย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 ตีดนะดูดดูดลมนะดูดลมนะดูดเสียงไปเลย
spoil แล้วหนึ่ง
ถือว่ากินดูดเสียงไป
ไม่ดูนี่บอกว่าไลฟ์อยู่
อ๋อเหรอฮะ
เขาเห็นกันหมดทั่วประเทศแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ <laughs> เราไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตี
อย่าไปยุ่งกับเขา
เอาของเราก่อนครับเออเอา
เออ ครับอยู่ไหน
กลับอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
ไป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 
สัญญาไม่ได้กระตุกกระตุกที่เขาเนี่ยแหละตากล้องเนี่ยโอ้
กระตุกที่ตะกองเธอเธอสัญญาณกลับมาหรือยังทุกคนทุกคนสัญญาณกลับมาหรือยัง
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับ
พี่
กลับมา
มาแล้ว
โซน่ารักจังเลยอ้าวนี่เขาบอกมานี่ไงโอ้
แล้ว ทำไมชมฉันน่างงมาก
มันได้จริงๆเลยฮะอีกนิดนึงเดี๋ยวกลับเดินมาแล้วรอก่อนรอก่อนไม่ต้องตกใจทุกคนแค่สัญญาณมันกระตุก
เออ เออ สัญญาณกระตุกแล้วภาพมันหายไปเมื่อกี้เราเข้าไปส่งเธอทำงานใช่ไหม่
เออ ใช ครับผม
วันนี้เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากพี่ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ตอนฮะ
เธอจะไม่คิดว่าคนจะเยอะได้ยังไงก็บัตรเขาขายหมดแต่ก็ต้องรู้ว่าคนมันเท่านี้
ขายหมดภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่า
เออ
เห็นบอกขายขายหมดเร็วมาก
สี่สิบกว่าวินาที
เจ้าโว้ย
ปังปะ
ปังที่สุด
ถ้าเปิดเป็น fan meeting ตีไมค์
อ่า
ก็ขายหมด
สามสิบห้าใบแรกนะฮะผมในหนึ่งชั่วโมง
ไม่มีคนมาเลยเหรอ
ไม่มีมาเลย
ทำไมอะเราเรามาเป็นพิธีกรให้ฟรีเลยถ้ามี fan meet ตีไมค์อะ
เออ โอ้สาธุสาธุสาธุเอ้ย
บอกเลยเราจองตัวแล้วนะ
นะ ได้ถ้าเกิดมีของพี่นะผมก็ไปฟรีเหมือนกันบอกเลย
เราจองตัว มันพูดแล้วนะ record ไว้นะทุกคนทุกคนบอกว่าเฮ้ยจริงด้วยอ่าเดี๋ยวมันมาอ่ะแล้วนี่เอากล้องเป็นอะไร
เออ กระตุกสัญญาณมันกระตุกตะกี้เอ
สั่งงานมากระตุกอีกแล้วเออสัญญาณมากระตุกอีกแล้ว
อนะ รออีกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวน้องก็จะมาแล้วฮะ
เออ นะฮะ
เจ็บคอกันเบาๆเหมือนตะโกนแข่งกับเสียงเรืออูอาอูอาอยู่ตอนนี้เออ
ใช่ แล้วประเด็นคือมาลำโพงลำโพงอ่ะก็ไม่ได้พกมาเพราะไม่ได้คิดว่าจะมาถ่าย
อืม อ้าว
เออเออไม่ได้วางแผนอะไรเลยตอนแรกเขาเชิญมาขึ้นเรือคุณพี่เดินได้เลยค่ะอันนี้เป็นการไลฟ์ค่ะคุณพี่ไลฟ์สดอยู่
ครับผม เออ นะเป็นอะไรที่แบบเรียวๆไปเลยนะครับผมเพื่อ
ค่ะคุณครูทางด้านคุณครูเป็นไงบ้างคะคุณครูสอน
อ่ะคุณครูมานี่ก่อนเร็วระหว่าง
คุณครูสอนเต้นเป็นยังไงบ้างคุณครูเรียนเชิญ
มาคุณครูสวัสดีครับ
คุณครูในระหว่างที่เรารอกลับเราจะคุยกับทุกคน
สวัสดีค่ะ
บอกได้
เดี๋ยวเราจะ
เออ
อะ
คุยยันคนที่ขับเรือ
เออ
เขากลับมาข้างล่างเหรอ
คุณครู คุณครูเต้นแซ่บกว่ากับอีกแย่ง
ค่ะ เอ
เออ
ซีนยังไงฮะ
อ
ตะกี้เห็นอยู่เบาๆ
ไม่ตอบดีด
เบาๆ
เออ
นิ้ว
เบาๆเบา
เพราะปกติเราเคยเห็นแบบอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ครูเต้นไปหนึ่งละสองละสามละสี่
ๆสี่เออเออ เออเอา
เฮ้ย
เออจังหวะนั้นเลยคุณ
หน่อย
แต่ไม่หยุดเลยเหรอ
นานๆทีนานๆทีจะได้โชว์ก็เอาหน่อย
เออ ใช่แล้วตอนแรกว่าจะสัมภาษณ์เขาบนเวที
non-stop เลย
อ่า
เดินปิ้วไปก่อนเลยครับผมคุณครู
อ่า เพราะว่าต้องไปเปลี่ยนชุด
ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ ตื่นเต้นเออ
ต้องไปเปลี่ยนชุดโจเพิ่ม
ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะตื่นเต้นไงตื่นเต้น
อ่ะ พูดหน่อยว่า น้องน่ะตั้งใจขนาดไหนและทำดีขนาดไหนครับ
ค่ะ อ่าเขาก็ตั้งใจมากแหละ ความตั้งใจของเขาก็คือ ถ้ามีร้อยก็ให้ล้านเออเขาเป็นเด็กตั้งใจมากแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นคนหัวไว
อ่า อืม
ใช่แล้วก็แบบ
สอนเขาเวฟ
อ่าตลอดเลย
ถ้าเวฟสอนยากไหมถ้าเวฟสอนยาก
ในในลองได้ไหมฮะได้ไหม ยากเป็นเดือนอ่ะ
ไม่อย่าทำอย่าทำอันนี้ไม่ทำ
เออ มันดูอุบาทไง
เออไม่ทำดีกว่า
น้องทำมันดูน่ารัก
น้องทำมันดูดี
เป็นเดือนเหมือนกันนะไอ้ห้าเวฟเนี่ยมาแต่ละครั้งเออก็ต้อง
เออ
อ๋อ
ค่อยๆเพราะเขาเป็นคนหลังแข็ง
อุ้ยอุ้ยเขาชี้มาแล้วเขาชี้มาแล้ว
อ่าอุ้ยเหมือนว่าเป็นจะมีคนมาโอ้
เออเขาชี้มาแล้ว
เออ แอบตื่นเต้นอ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ขอบคุณนะคะ ยิ้มทำไมว่ามายืนตรงนี้กลัวกลัวติดไมค์เหรอยืน
มาตรงนี้ตรงกลางมาเร็ว
เสียงแรงนะ
ตรงกลางยืนตรงกลาง เธออะไรอ๋อเป็นขวดแก้วเป็นขวดแก้วนิดๆหน่อยๆเธอวันนี้เราก็มีคำถามจะมาให้เธอตอบสองสามคำถาม
อ่าเป็นขวดแก้วเบาๆข้างหลังบังให้เรียบร้อยแล้ว เออ
ครับผม
เธอเริ่มที่จากที่ที่ติดไมค์คะมีคำถามมีคำว่าอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ มีคำว่า
ค่ะ
เสื้อกล้ามของพี่มิวเอ้ย
เฮ้ยตื่นเต้น
มันมีอะไรครับ
อ่ะ มาไปแล้วนะ
สวัสดีคือเข้าใจสัญญาเหมือนครั้งที่แล้วอะเธอเข้าใจสัญญาเหมือนครั้งที่แล้ว
ฮะ เออ ครั้งที่แล้วเหรอคล้ายกัน
อ่ะยังไงเสื้อกล้ามของพี่มิวช่วยอธิบายหน่อย
แล้วก็เสื้อกล้ามพี่มิวใส่เสื้อกล้าม
เออเวลาเห็นแล้วมันเป็นไงใจสั่นหิวไหม
ก็ดูเท่ดีครับ
เออ
หกหวานแบบหวานมาถึง
ใช่ใช่เป็นสไตล์
ยายา
ก็มีของดีก็ต้องโชว์
เออ
เออไม่ห่วงหรอปกติเวลาแบบว่าถ้าสมมติดาราผู้ชายมีแฟนเป็นผู้หญิงเวลาเขาจะไปนุ่งบิกินี่เขาจะบอกว่าห่วงไม่อยากให้ดูไม่อยากให้คนอื่นดู
ได้แค่ดูนะ
เอ้ยเอ้ยมันขิงว่ะมันขิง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 เลย
คือได้แค่ดูอันนี้ไม่ได้ดูอันนี้ได้
เออ
อย่างอื่นด้วยให้คิดเอาอ่ะมีอะไรอีกไอ้ข้อเดียวอีกข้อเดียว
โอเค ไอ้ข้อเดียว แปดจุดหนึ่ง แล้วกัน
ทำไมไม่เอาข้อที่ดีที่สุดวะ
อ๋อข้อดีที่สุดคำว่าผูกกระบีเออยังไง
ใช่ไหมเออเออมันมาจากไหนไหนเล่าสิ
โอ้คำนี้ นานมากครับ
อ่า
แรกๆเลยที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันเพราะว่า เหมือนตอนนั้นสัมภาษณ์อยู่
อ่า
แล้วทีนี้เหมือนกับว่าผมไปหลุดพูดเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่า
อ่า
ก็เลยหันไปพูดกับพี่มิวว่า
โอ้โห
อ๋อ
ใช่แต่พี่พี่แฟนคลับได้ยินเป็นคำว่าบู
อ๋อมันเลยเป็นบูกระบี
แล้ว อ่าใช่แล้วพี่มิวผมก็เห็นว่าเออคำว่าบูกับบีเรียกกันก็น่ารักดีก็เลยใช้คำว่าบูกับบีเลย
จักรจี
เออ
เออไม่ได้เป็นแบบที่มิวบอกนะมิวบอกว่าเรียกกันแรก
ไม่ครับ
โอเคโอเคเฮ้ย
ๆนี่ต้องขึ้นเรือยังต้องขึ้นเรือยังต้องขึ้นเรือแล้วไปส่งแฟนคลับก่อน
เออเหมือนจะมีอ่ะไปไปไปส่งแฟนคลับหน่อย
ได้ครับผมขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคร
แค่นี้แหละ
ครับขอบคุณครับ
ับ
bye bye นะ
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีค่ะฝากปิดไลฟ์หน่อยปิดไลฟ์กดไปกดปิดไลฟ์ให้หน่อย
เดขอบคุณครับ เป็นไรหน่อย
เธอมันครบแล้วว่าอยากเล่นต่อปะ
อยากเล่นต่อกันได้ กำลังเพลินเลย หวานใจมิวกลัฟ
เออ
ก็หวานใจเนี่ยตอนนั้นเหมือนชื่อที่ได้มาจะมีมีหลายชื่อมากเลยครับเพราะว่าเราก็อยากแบบรู้ไอเดียแฟนๆด้วยว่าเขาจะมีชื่ออะไรบ้างก็จะมีชื่อ advance advance แปลกๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีชื่อแบบเอาชื่อผมกับกลัฟมารวมกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อย่างเช่นอย่างเช่นจำได้ปะ
แล้วก็ แบบผมเป็นชื่อสุภสิทธิ์ใช่ไหมครับน้องชื่อคณาวุฒิก็เป็นแบบสุภวุฒิอะไรอย่างงี้
เออ เออ
แบบมีมิวกลัฟเป็น เป็นมัฟกิว <laughs> มัฟกิว
มับกิว
แล้วก็มีเป็นมัฟฟินอะไรเงี้ยเป็นมัฟฟิน
อ๋อเอ้ยน่ารักเนาะแต่เธอก็ไม่เลือก
ก็น่ารักแต่ว่าที่ที่ชอบหวานใจเพราะว่าเหมือนความหมายมันเขาเรียกว่ามันสื่อด้วยกันได้ง่ายคำว่าหวานใจอะไรเงี้ยมันก็คือคนที่เรารักมันก็คือคนที่เรารักก็เหมือนเดิมไม่ว่าจะตอบกี่รอบก็จะเหมือนเดิมก็อยากจะขอบคุณ
อืม อืม อืม
ขอบคุณที่คอยสนับสนุนทั้งผมแล้วก็น้องมาตลอดเลยครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีผลงานของเราทั้งสองคน
อืม
หรือว่ามีงานเดี่ยวของเราทั้งสองคนเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่ให้ทุกคนได้ติดตามกันก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ หมดเวลาแล้วอ้าวไม่อยากให้เล่นข้อนี้จังเลยอ่ะ
เขาว่ามิวเหรอ
พูดหน่อยดิพี่มิวจัดนิยามตัวเองยังไงในสามสิบวินาทีนี้
ผมนะครับผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ครับผมเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่ตั้งใจครับผมก็
อืม อืม
มันความความแบบนี้แหละมันทำให้ผมอยากพัฒนาตัวเองมาตลอด เพราะว่าเรามีแฟนๆที่คอยสนับสนุนเรา คอยให้ความรักเรา ก็เลยอยากตอบแทนเขาด้วยผลงาน เพราะว่าเรามาในฐานะของศิลปิน
อืม
ศิลปินคือผู้สร้างผลงาน ดังนั้นก็เลยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างผลงานใหม่ๆมาให้เขาได้ดู การพัฒนาตัวเอง การเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็รักทุกคนนะครับ